สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Tactics Ogre The Knight of Lodis ใน part ที่ 30 แล้ว เข้าสู่เนื้อเรื่องสุดท้าย Angel Headstone เราไม่รู้เลยว่าสถานที่ที่เราจะเข้าไปนั้นมันเป็นยังไง สถานที่ที่ถูกน้ำแข็งปกคลุมอย่างแน่นหนา ที่นี่ก็คือวิหารโบราณ สถานที่ที่พระเจ้าสร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งจองจำยังไงล่ะ อาฟองเซ่ เราไม่สามารถที่จะถอยกลับไปได้อีกแล้วนะ พร้อมหรือยังล่ะ พร้อมแล้วล่ะ เราไปกันเถอะ หอกศักดิ์สิทธิ์กำลังตอบรับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ฉันรู้สึกว่านี่ก็ได้เวลาที่เราจะต้องทำมันแล้วล่ะ สถานที่แห่งนี้คุณจะไม่สามารถที่จะกลับไปยังโลกปกติได้แล้ว พร้อมหรือเปล่าล่ะ มา Angel Headstone เดินหน้า ไฟเอา อาฟองเซ่ ช่วยฉันด้วย ทำไมนายถึงไม่เชื่อฉันล่ะ ฮะ ไปให้พ้น ฉันไม่มีทางที่จะโดนแกหลอกได้หรอก แกน่ะไม่ใช่ลิกเตอร์ แกจะทำแบบนี้ไปทำไมกันน่ะ ฮะ อาฟองเซ่ เป็นอะไรไปน่ะ ตรงนั้นไม่มีอะไรเลยนะ พูดอะไรของเธอน่ะ เอเลนอร์ ดูสิ ตรงนั้นไง แย่แล้วล่ะ อาฟองเซ่ สะพานมัน ทำแบบนี้ก็หมายถึงจะไม่ให้พวกเรานั้นถอยกลับไปได้แล้วสินะ แล้วมันจะยังไงล่ะ ฉันไม่ถอยอยู่แล้ว ในสายตาของเจ้านั้น ข้าคือสิ่งที่เจ้าปรารถนาอยากจะเห็น ยินดีต้อนรับสู่วิหารของข้า ข้าคือชาเฮีย กษัตริย์ของอาณาจักรแห่งนี้ ชาเฮีย แกคือชาเฮียอย่างนั้นเหรอ อย่ามาโกหกหน่อยเลย เทวทูตชาเฮียน่ะ เขาได้หลับไหลก่อนที่จะสูญเสียรูปลักษณ์อันงดงามของเขา ช่างมีความรู้มากมายเหลือคณานับนะคุณหนู ถูกต้องแล้วล่ะ นี่ก็เป็นเพียงแค่ร่างชั่วคราวเท่านั้น ข้ายังต้องการความแข็งแกร่งเพื่อที่จะทำลายผนึกนั่น ความโศกเศร้า ความริษยา ความหดหู่ อารมณ์เหล่านั้นจะทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น เอาสิ มาสู้กับสหายของเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ดีไหมล่ะ ฉันไม่มีทางที่จะโดนนายหลอกได้อีกต่อไปแล้วล่ะ <laughs> ช่างเป็นชายที่มีชีวิตชีวาเหลือเกิน แต่มันก็ไม่ต่างอะไรไปจากเดิมหรอก ไมเคิล จงนำทางวิญญาณของพวกเขานั้นไปสู่ความมืดซะ เดมอน มันมีพวก undead อยู่เยอะนะ มีแค่2ตัวที่ไม่ใช่ undead มันอัญเชิญ undead มาทุกตัวเลย แสดงว่าเอเลนอร์สามารถที่จะสู้กับนายได้ยังไงล่ะ เอาละเรามาเริ่มกันแบบง่ายๆเลยดีไหมฮะ ฉันจะวาร์ปไปหา พร้อมกับยัดหน้าพวกแก ตัวละครที่ผมจะเอาไปก็โรบิเลียนะครับนะผู้รับผิดชอบจากพระเจ้ามาช่วยเหลือเรา คุณนางเงือกผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็ไม่เกี่ยวข้องเท่าไหร่หรอกโยนาที่เคยเกี่ยวข้อง และคนสุดท้าย เอาใครดีอะสุดท้ายแล้ว เราต้องเจอกับอะไร ไซบิล ข้าจะให้รางวัลแก่ความกล้าหาญของเจ้า ด้วยความเจ็บปวดชั่วนิรันดร์ยังไงล่ะ ฉันจะให้รางวัลกับการอัญเชิญของนายมานะ Lich นี่มันมี skill อะไรบ้างเนี่ย ผมรู้ว่าเป็น Lich มันมี Fiend Grip ดึงคอ Enfeeble ดูด Brain Sap ดูดสมอง ทั้งดูดเวทและดูด mana โอเค ไม่เท่าไหร่ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการเติมพลังครับ ให้เอเลนอร์ กลับไป คุณเอเลนอร์ โอ้ ให้สัก73เลยฮะ เอเลนอร์ warp ไปไกลเนาะ งั้นก็ warp พระเอกเอาไปก็แล้วกัน เอเลนอร์ก็เดินไปนี่แหละ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ใช้สตาร์เทล่า เพื่อส่งวิญญาณกลับคืนสู่ จุดที่เขาควรจะไป มันคือสุคติยังไงล่ะ วิญญาณที่แกเอามาใช้เนี่ย ฉันสวดส่ง ให้วิญญาณของเขาไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นแล้วล่ะ เสียใจด้วยนะ แกทำอะไรไม่ได้หรอก เติมมานาไปก่อนเลย ที่เหลือก็ไป จริงๆแล้วโรบิเลียเนี่ย เธอก็ชนะทางปีศาจได้นะ ชนะทาง undead นะ ตอนนี้ผมมีดาบไอเนี่ย มันคือดาบSnap Dragon นะครับ สร้างโดยวิญญาณของAngel Knight นะครับนะ บวก Strength 121 Int 112 แล้ว AGI 55 ก็เป็น Angel Knight ที่ผมมี AGI แค่100มันเลยได้หักแค่ครึ่งเดียว นางเงือกก็จะไปด้วย เพราะนางเงือกถือหอกศักดิ์สิทธิ์ เอาละ แกจะทำอะไรได้ ผู้กล่าวตนว่าเป็นชาเฮียฮะ ซัมมอนดักเน็ตเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะอัญเชิญใหม่ได้อะ โอ้ แถมไม่ใช่ตัวที่แบบ สลายวิญญาณได้ด้วย ใช่ไหมอ่ะ มันเป็นซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย อุ้ย สิวๆหน้า กันกายภาพ442กันเวท400ไอ้เนี่ยมันจะกันเยอะไปไหนวะ ฮะ เอาละได้เวลาส่งพวกแกกลับไปยัง สิ่งที่ได้เก็บมา ฉันไม่รู้แล้วนะว่าแกมาจากที่ไหน แต่ว่า มันจบแล้วล่ะ ฉันจะจัดการพวกแกให้สิ้นซาก ไม่ให้เหลือทั้งลูกน้อง และหัวหน้าพวกแกเลย เอาละเอเลนอร์ เอเลนอร์ไปจัดการไม่ได้แฮะ เลือดเหลือ151เหรอ อ๋อ157 190ตายซะ ไม่ต้องมีใครอยู่กันแล้ว โอเค ลาก่อนนะ ข้ารับใช้แห่งความมืดเอ๋ย ไปใส่บิว เดินทางได้ คนอื่นก็เดินทางไป ไม่รู้จำเป็นหรือเปล่านะ แต่ก็เดินไปเถอะ มาดูซิว่าแกจะทำอะไรได้ ฮะ อ๋อ แค่นี้อย่างนั้นเหรอ ฮะ ดีที่ไม่ขโมยของ เอาละมันจบแล้วล่ะ ฉันขอจัดการ ตัวที่นายอัญเชิญมาก่อนแล้วก็แล้วกัน เพื่อไม่ให้มัน หลุดพ้น ไปทำอะไรใครได้ รับไปพลังของหอกศักดิ์สิทธิ์ จริงๆก็อยากให้เอเลนอร์ถือหอกศักดิ์สิทธิ์นะ แต่ว่า บริออนเนี่ยมันแรงอ่ะ <laughs> บริออนเนี่ยมันมี instant kill อ่ะ เลือดเยอะที่แบบชั่วเดียวแตก เลือดร้อยกว่ารับไป ฟ้าผ่าแบบรุนแรง ไม่มีมานาพอ งั้นก็ตีธรรมดานี่แหละ เจ้าปีศาจ เอาละ ถึงคราวที่แกจะหลุดพ้นแล้วล่ะ มิเคล ลาก่อน ยังอย่างนั้นเหรอ ดื้อด้านจัง เอาละ มันจบแล้วล่ะ ไปหาเจ้านายของแกซะ ท่านชาเฮีย ยินดีด้วย คุณได้รับ 1,000 แน่เลย อ๋อ ได้รับ0เลยเหรอ คุณได้ Wisdom Fruit ผลไม้แห่งปัญญา พระเจ้าบอกข้าเถิด ทำไมท่านถึงรักมนุษย์ถึงเพียงนั้น เป็นเพราะมัน เป็นไปตามประสงค์ของท่านอย่างนั้นเหรอ เอเลนอร์ เธอไหวหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอก ฉันรู้สึกเวียนหัวนิดหน่อย เธอก็คงจะได้ยินเหมือนกันสินะ อาฟองเซ่ เสียงนั่นมันกำลังดังก้องอยู่ในจิตใจของฉัน มันเป็นเสียงของเทวดาตกสวรรค์อย่างนั้นเหรอ ฉันเชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะ เราควรจะแบ่งกำลังกันไปนะ กลุ่มหนึ่งมุ่งหน้าไปทางสวน อีกกลุ่มหนึ่งให้เดินขึ้นบันไดทางโถงกลาง เพื่อมุ่งเข้าไปสู่หอคอย คิดว่าไงล่ะ อาฟองเซ่ แสงจากหอกศักดิ์สิทธิ์ได้ชี้ส่องขึ้นไปทางด้านบนเพื่อนำทางเรา เทวดาตกสวรรค์นั่นก็คงจะถูกผนึกไว้ข้างบนสุดของหอคอย ฉันกลัวว่ามันจะมีข่าวร้ายบางอย่างแหละนะ สิ่งมีชีวิตผู้มีปีกสีขาวและดำกำลังสถิตอยู่ณบนที่แห่งนั้น การต่อสู้กับศัตรูที่อยู่บนที่สูง จะทำให้เรานั้นเสียเปรียบพวกมัน เราควรจะทำให้แน่ใจว่า พวกเรานั้นอยู่ในสถานะที่ต่อกรกับพวกมันได้ ถ้าว่าอย่างนั้นแล้ว พวกเราก็คงจะต้องแบ่งกำลังเป็นสองส่วน เพื่อให้ส่วนหนึ่ง ขึ้นไปด้านบนเพื่อสำรวจเส้นทาง แต่ต้องระวังให้ดี เพราะมันทำให้กำลังของพวกเรานั้นลดลง อีกกลุ่มที่เหลือจะรออยู่ที่นี่ นายเป็นคนจัดแจงกองทัพก็แล้วกันนะ พวกเราจะออกเดินทางหลังจากที่นายวางแผนเสร็จแล้ว อาฟองเซ่ ที่นี่มันหนาวจังเลยนะ ได้โปรดเถอะ อย่าปล่อยฉันไว้คนเดียว เป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ ฉันเฝ้าดูเธออยู่ตลอดเลยนะ อาฟองเซ่ เธอเป็นผู้นำของพวกเรา ฉันไม่กลัวหรอกนะที่จะต่อสู้ แต่ฉันกลัวเหลือเกิน ที่จะไม่ได้อยู่เคียงข้างนาย ตอนที่แบ่งกองกำลังกัน ได้โปรดเถอะ อย่าแยกพวกเราออกจากกันเลยนะ อาฟองเซ่ เธอก็ได้ยินเสียงนั้นเหมือนกันใช่ไหม บางทีมันอาจจะไม่ใช่เสียงก็ได้ มันคงจะเป็นความรู้สึกมากกว่า ความรู้สึกโดดเดี่ยว มันเหมือนกับความหนาวเย็นที่อยู่รอบกายของพวกเราในตอนนี้ เธอคงจะเข้าใจมันใช่ไหมล่ะ เอเลนอร์ เธอไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ และพวกเราจะออกจากที่นี่ไปด้วยกัน ทางแยก ทำไมมันตีบทเศร้าจังเลยอ่ะ ฮะ เศร้ากันไปแล้ว <laughs> เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน Tactics Ogre The Knight of Lodis ใน part ถัดไปนะครับ ไปละ บ๊ายบาย